ให้พูดจริงๆนะสุดท้ายอ่ะใจมนุษย์อ่ะเนาะใจมนุษย์เนี่ยน่ากลัวที่สุดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในหลังของความเป็นจริงอ่ะเราเหมือนแบบเหมือนเราอยากได้กระเป๋า
โอ้ยาก
Hermes อ่ะอยากได้อยากได้อยากได้เก็บเงินอยากได้อยากได้พอได้มาแล้วอ่ะก็ไม่กล้าใช้เพราะมันแพง
<chuckles>
พี่อ๋อเคยเจออันนี้ด้วยนะ มึงมีแฟน
ครับ
ผู้หญิงคนนี้มีแฟนแต่ผู้ชายคนนี้จนเหียกเลยนะ แล้วมีผู้ชายอีกคนหนึ่งอายุ60เพื่อนตอนเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยตอนนั้นกูอายุ22นะ
อ่าฮะ โอ้โห
เพื่อนกูอายุ22เหมือนกัน
ครับ
แล้วผู้ชายอายุ60เนี่ยเขาพูดว่าเขาให้200ล้านถ้าแต่งกับเขา
อ่า
เชื่อป่ะแม่กูเลยพูดกับเพื่อนกูว่าอะไรว่าแต่งไปเลย
เออ200 ล้านเนี่ย
ฟังก่อนนะแต่เพื่อนกูพูดว่าแต่เขามีแฟนอยู่แล้วเขาก็รักแฟนเขา
<laughs> อ๋อ อ๋อตัวเขาตัวเพื่อนครูมีแฟนอยู่อ่าอ่ะ
ใช่มีแฟนอยู่แล้วก็รักแฟนเขาแต่แฟนเขาอ่ะก็
อืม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  ไม่ได้ไม่ได้ร่ำ
จนเหียกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ร่ำรวย
แล้วก็แบบ แม่กูก็แบบเสียดาย200ล้านไง แม่กูก็พูดว่า มันอ่ะ60กว่าแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแต่งไปเถอะมึงดูแม่กูพูดดิแม่กูพูดอย่างงี้
แล้ว
แม่กู
ค่อยกลับมาอยู่กับแฟนเนี่ยเหรอ
บอกว่าถ้าผู้ชายคนนี้รักจริงอ่ะอยู่กับผู้ชายคนนี้เดี๋ยวมันตายหาแล้วค่อยๆมาอยู่กับนี้ก็ได้
อ่า โอ้ย
แม่กูอธิบายอย่างนั้นจริงๆ